ละคร ยูทูบ ชุดเรื่องสั้นขวัญผวา ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสามโปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจกด Subscribe ให้มีทุนผลิตละครต่อไปขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง ของขวัญจากผี ของขวัญชิ้นนั้นมีอาถรรพ์มันทำให้เธอต้องกลายเป็นผี
เรานอนคิดถึงเรื่องของขวัญที่ได้รับมาในวันเกิด ไล่เรียงไปด้วยความปลื้มใจ ของขวัญที่ได้รับจากเพื่อนๆทุกคน จนกระทั่งถึงชิ้นสำคัญที่เราต้องแปลกใจ เพราะว่ามันเป็นอัญมณีแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน จะว่าเพชรพลอยก็ไม่ใช่ เพราะมันมีลักษณะหลายอย่างผสมกันอยู่ ทั้งแวววาวแข็งแกร่งเหมือนเพชร ทั้งดำสนิทเหมือนนิล เอ๊ะ มันคืออะไรนะ ไม่มีชื่อผู้ส่ง มันบรรจุอยู่ในกล่องใบเล็กๆ ที่เราได้รับจากบุรุษไปรษณีย์ ตอนนี้มันอยู่ในตู้ใบนั้นแล้ว พรุ่งนี้เราจะนำไปให้พี่พจน์ดู แกมีความรู้เรื่องหินต่างๆ คงจะบอกเราได้ อืม กี่ทุ่มแล้วเนี่ย อ๋อ จะสามทุ่มแล้ว อืม ข่มตาให้หลับดีกว่า
สมหมายพยายามข่มตาหลับ จนกระทั่งม้อยหลับไป แล้วเธอก็ฝันไปว่า
นางหนูเอ้ย ยายเป็นผีเรือน จะมาบอกเจ้าว่า ของขวัญที่เป็นหินก้อนนั้นน่ะมันอันตราย อย่าเก็บไว้ในบ้าน รีบเอาไปทิ้งซะ อย่าลืมนะยายเป็นห่วง
ค่ะ ได้ค่ะ แล้วใครเป็นคนส่งมาให้หนูคะ
ตอนนี้ยายยังไม่รู้ ยายพยายามเพ่งกระแสจิตดูว่าใครเป็นเจ้าของ ก็เหมือนมีพลังอะไรมาต้าน พลังจิตของยาย มันเลือนราง มองเห็นเขาแค่เป็นผู้หญิง ผมยาว แล้วก็หายไปเลย เลยบอกหนูไม่ได้ แต่เขาคงไม่ชอบหนูแน่ๆ
ฮะ เรา เราฝัน ฝันน่ากลัวจังเลย ใครกันนะที่คิดไม่ดีกับเรา เขาส่งหินประหลาดที่เป็นอันตรายมาให้เรา คงหวังที่จะให้เรามีอันเป็นไปจากอาถรรพ์ของมันนั่นเอง แล้วคนที่ส่งเป็นใคร เราคิดถึงคนทำงานร่วมกันกับเรา ก็ยังไม่มีใครที่สะดุดใจว่ามีใครที่ไม่ชอบเรา อ๋อ อ๋อ มีอยู่คนหนึ่งสิ เพิ่งมาสมัครงานกับเรา แต่ว่าตอนแรกเราไม่รับ เพราะว่าดูๆแล้วบุคลิกไม่เหมาะสม เธอมีสีหน้าไม่ค่อยพอใจเรา แต่เมื่อเราอ่านประวัติโดยละเอียด เธอก็เก่งในเรื่องการคำนวณวิเคราะห์ความเป็นไปของการเงิน เราก็เลยรับไว้ ก็มีคนนี้แหละ มีคนเดียว แต่ท่าทางอาการเอ๋อๆของเธอ มันก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรกับเรานะ อืม แปลกนะ เชี่ยวชาญการคำนวณ แต่พูดจาเอ๋อๆพูดยันยาเนิบๆ เราก็เพิ่งเจอนี่แหละ ว้า คิดมากจังเลย อืม ดูสิ จนตาเราแข็งแล้วนอนไม่หลับอีกแล้วอะ ทำอะไรดีนะ อ๋อ ไปหยิบก้อนหินนั้นมาดูสิ ว่าเป็นอะไรกันแน่ เรานั่งเพ่งมอง แล้วทันใดนั้นก็ต้องตกใจสะดุ้ง เพราะว่าเจ้าหินประหลาด มันมีสีแดงเหมือนเลือดทั้งก้อน แค่นั้นยังไม่พอ มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นของเหลวไหลเยิ้ม มัน มัน มันกลายเป็นเลือดนี่ อ๊ะ นั่นเลือด เลือดไหลพรั่งพรูออกมาจากก้อนหิน มันไหลไปรวมกัน แล้วทันใดนั้น มันก็กลับกลายเป็นร่างของตัวอะไร ที่น่าเกลียดน่ากลัว มันเป็นเอเลี่ยนมาจากต่างดาวเหรอเนี่ย โอ๊ย แย่แล้ว นี่เราจะทำยังไงดีอะ จะวิ่งออกจากห้อง หรือว่ายืนดูต่อไป แต่เวลาเนี้ยเราขยับขาไม่ได้ มันเหมือนมีใครมายึดขาของเราเอาไว้ โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ๊ย อ้าว หายไปไหนแล้ว โอ๊ย มัน มันกลับไปวางอยู่ในตู้เหมือนเดิมแล้วนี่ เอ๊ะ ยังไงล่ะเนี่ย นี่เราเพี้ยนเพราะคิดมาก เลยมีอาการตาฝาด มองเห็นไปอย่างนั้นเหรอ แต่เราก็ไปหยิบมันมา มาถือนี่ แล้วมันกลับไปวางที่เดิมได้ยังไงอะ โอ๊ย โอ๊ย อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า ยังไงอะ ท่านผีเรือนก็มาเข้าฝันบอกแล้วว่า มันมีอาถรรพ์ เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ก็ไปทิ้งก็หมดปัญหาละ นอนต่อดีกว่าเรา สวดมนต์เพื่อให้จิตใจสงบดีกว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เราตื่นแต่เช้ามืด เรานอนดูรายการข่าวในทีวี อืม มีแต่ข่าวร้ายๆทั้งนั้น เอ้ย ดูสิ ขยันหาเอามาให้ดูนะ มีแต่ข่าวร้ายๆทั้งนั้น ความจริงแล้วอ่ะ น่าจะหาข่าวดีๆมาให้เราดูบ้างนะ ข่าวที่มันสร้างสรรค์สังคม อืม แล้วทำไมไม่นำมาเสนอ จะได้เป็นตัวอย่างให้คนทำตาม เพราะออกข่าวแบบนี้ไง วัยรุ่นก็เลยเลียนแบบ แต่ลุงตบป้าเป็นว่าเล่น บ่อยขึ้นด้วย เอ้ย ก็เข้าใจอ่ะนะ ว่าต้องการให้คนอื่น เขาตื่นเต้น แล้วก็ติดตามอ่าน ติดตามดู เพื่อจะได้มีรายได้จากผู้สนับสนุน แต่สังคมล่ะ ใครจะรับผิดชอบ เฮ้ย แย่จริงๆเลย เอ้ย ลุกไปทำงานบ้านก่อน แล้วค่อยทำงานอื่นๆต่อไปดีกว่า อ่ะ ปิดซะ อย่าดูมันเลย
สมหมายมาถึงที่ทำงานสาย แต๋วกระเทยคู่ใจก็ปรีเข้ามาถาม
เอ๊ะทำไมสายเยอะจังหล่อนฮะแหมไอเราก็เป็นห่วงเป็นห่วงกลัวว่าจะเจ็บป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเป็นอะไรอืมนี่ทีหลังนะไลน์มาประสานงานกันหน่อยดี อย่าให้ทุกคนเป็นห่วงเข้าใจมา
จ้าจ้าขอโทษด้วยนะ คือ คืองี้มีเรื่องประหลาด เมื่อคืนน่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ขอเคลียร์งานก่อนสักครู่นะ
ก็เล่าเลย อืมจ้าได้จ้า มีหน้าถึงได้มาสายดูหน้าตาอิดโรยมากนะนี่คงไม่ได้หลับเลยมั้ง
ก็แบบนั้นนะสิ ขอตัวทำงานก่อนนะ
จ้า
อ่ะ นี่ว่ามาเลยแก มีอะไรอยากจะเมาส์ก็พูดมาเลย แต๋ว อ๋อ เด็กใหม่ที่ดูเอ๋อๆน่ะ หายไปไหนอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่ะมันหายไปเลยแปลกดีนะแหมเพิ่งมาสมัครงานแท้ๆทำตัวแบบนี้เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
อืม ก็ประหลาดอย่างที่แกว่า แต่ก็ดีแล้วล่ะ นะ ฉันนะ ไม่ถูกชะตากับเด็กคนนี้มาตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะ
เออนี่ฉันเห็นมันนะมอบกล่องเล็กๆเหมือนกล่องของขวัญใบสีน้ำตาลให้ผู้จัดการด้วยนะ
ฮะ กล่องสีน้ำตาล
ใช่
และผู้จัดการเก็บกล่องนั้นไว้ที่ไหนอ่ะ
ก็คงอยู่ในตู้ในห้องของแกนั่นแหละ
งั้นเราไปดูกันว่าในกล่องมีอะไร ฉันสงสัยอะไรบางอย่าง ไปปะ
อืม
ไปตอนนี้เลย
ไป
ท่านยังไม่เข้าทำงานใช่ไหม รีบไปดูกันแล้ว
อืม
ไป
จริงอย่างที่สมหมายคิดเธอเข้าไปเจอกล่องในห้องผู้จัดการ เมื่อเปิดออกดูก็เห็นก้อนหินสีเลือดเหมือนที่เธอได้รับ เธอมั่นใจว่าผู้ที่ส่งหินอาถรรพ์ต้องเป็นสาวเอ๋อคนนั้นแน่ สมหมายไม่ได้บอกอะไรกับแต๋วเพราะกลัวแต๋วจะไปบอกพนักงานแล้วเกิดข่าวลือวุ่นวายเธอรีบกลับบ้านเพื่อจะนำก้อนหินไปทิ้งตามที่ผีเรือนสั่งไว้ ขณะที่เธอก้าวเข้าไปในห้องเพื่อจะเปิดตู้หยิบก้อนหินออกมาพลันก็มีมือแข็งแรงคว้าคอเธอแล้วก็บีบอย่างรุนแรง
โอ๊ย ใครใครบีบคอฉันอ๋ออ๋อปล่อยนะปล่อย
ตายซะ อีนังมนุษย์ชาวโลก
แกแกเป็นใครทำไมทำไมต้องฆ่าฉันด้วย
ข้าเป็นผีเอเลี่ยนจากต่างดาว พวกข้ากำลังบุกโลก แล้วก็จะยึดโลกใบนี้ เขาสั่งให้พวกข้า ฆ่ามนุษย์ทุกคน เดี๋ยวพวกแกในที่ทำงานนั่น ก็ต้องตายกันหมดตายซะเถอะ นี่นะเออ
หนึ่งเออ เพราะแก ทำให้ฉันต้องตาย ฉันตายเป็นผีแล้ว ฉันมีอำนาจมากกว่าคนปกติ ฉันต้องเพ่งกระแสจิตติดตามดูว่า แกทำอะไรอยู่ที่ไหน ถ้าเจอ ฉันจะไปเอาชีวิตแก <laughs> นั่นไง ภาพของแกค่อยๆปรากฏขึ้นชัดเจนแล้ว นั่นแกกำลังเดินอยู่ข้างถนน แกจะไปไหนของแก ดูเก้ๆกังๆอ๋อ นี่คงถูกไอ้ผีเอเลี่ยนมันบังคับให้ไปทำอะไรอีกแล้วล่ะสิ แกนี่มันเอ๋อจริงๆ ดูมันเดินสิ งกงกเงินเงิน แสดงว่าข้อมูลที่เราอ่านเกี่ยวกับมัน คงไม่ใช่มันเขียนด้วยตัวเองหรอก มันก็แค่เป็นเครื่องมือของไอ้พวกเอเลี่ยน หรือมนุษย์ที่ยอมเป็นทาสเอเลี่ยน ยอมขายชาติ เราต้องกำจัดมันให้หมด ไหนๆก็ตายแล้ว ขอทำความดีไว้เผื่อเกิดใหม่ เราจะได้เป็นคนที่อยู่ในที่ที่ดีๆ ตามไปดูมันสิ
นั่นใครอะ ทำไมมายืนขวางทางฉัน
อย่ารู้เลย ว่าเป็นใคร รู้แค่ว่าคืนนี้ แกจะต้องตาย ฉันจะไม่ยอมให้แกตกเป็นเครื่องมือของไอ้ผีต่างดาวตนนั้นอีกแล้ว อย่านะ อย่าทำอะไรฉันนะ อย่าเข้ามานะ พ่อปู่หมอผีช่วยช่วยฉันด้วยช่วยด้วย ตายซะเถอะหนึ่งคนไร้ค่า
หยุดนะ หยุดนางผีบ้า โอ้
อ๋อ นี่แกนี่เองที่ทรยศต่อชาติ ยอมเป็นทาสผีต่างดาว <laughs> เป็นหมอผีที่ดีไม่เอา มาเป็นหมอผีชั่วๆ แกต้องตายพร้อมๆกับนางเอ๋อนั่น แกตายสักคนหนึ่ง ไอ้ผีเอเลี่ยนนั่นมันก็หมดอำนาจ แกมีคาถาอะไรท่องมาเลย ข้าจะใช้ปัญญาสู้กับคาถาของแก <laughs>
นางเอ๋อ นางเอ๋อ เอ็งมาอยู่หลังข้า อย่ายืนขวางอยู่อย่างนั้นข้า ท่องมนต์ไม่ได้รีบมา
อ๋อ นี่แสดงว่า คาถาของมันใช้การไม่ได้ ถ้านางเอ๋อมันขวางอยู่ รู้แล้ว งั้นเราก็จับตัวนางเอ๋อ แล้วก็พานางเอ๋อวิ่งเข้าปะทะร่างของหมอผี แล้วก็ใช้มีดหมอที่มันเหน็บไว้ แทงมัน <laughs> เอาล่ะ ใช้แผนนี้สำเร็จแน่ รีบถลันไปคว้าร่างของนางเอ๋อ แล้วก็กระชากร่างมัน ผลักดันพุ่งเข้าชนไอ้หมอผีเลย นี่แน่
นางผีแก แกแทงข้า ข้ายังมีมีดหมออีกเล่มหนึ่ง ที่ลงคาถาฆ่าผี แกแกต้องสูญสลายไปด้วยเช่นกันนี่นะ
พ่อปู่แทงข้า
กรรมตามทันเร็วจริงๆหมอผีเฒ่าจอมทรยศขายชาติแทงพลาดไปโดนสาวเอ๋อบริวารของตัวเองเข้า
<laughs> ในที่สุดพวกแกก็ตายด้วยกัน จบสิ้นกันสักทีไอ้คนสารเลว <laughs> ข้าได้ทำความดีสมใจนึกแล้ว <laughs>
ผีตีสามละครยูทูบชุดเรื่องสั้นขวัญผวา เรื่องของขวัญจากผีจบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสาม โชคดีสวัสดีครับ